สวัสดีครับวันนี้ก็เจอช่างแมงแล้วครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการติดตั้งกล่อง GMM Gammy นะครับ ในใช้กับจาน C-band นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีกล่อง กล่องมาก็จะมี กล่อง receiver นะครับ มีสายมีฐานมีรีโมทนะครับ อ่ะพี่ ประมาณนี้พี่
อ่า
มือระวัง มือฝั่งนี้อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่า อ่ามา ช่วยช่างแมวนิดนึงนะครับก็ใส่ฐานนะครับ แกะฐานก่อนใส่ฐานรีโมทนะครับ แกะมาประมาณนี้ครับใส่ฐานรีโมทก่อนแล้วกัน ครับเผื่อบางคนเขาก็อาจจะต่อไม่เป็นนะครับ หรือจะต่อกับ ทีวีรุ่นใหม่บางทีอาจจะต่อไม่ถูกนะครับอาจจะมีปัญหานะครับในการต่อ ฐานบวกลบไม่ถูกต้องนะครับ มีสัญลักษณ์บอกบวกลบอยู่นะครับ สาย เอ วี นะครับก็ตามสีนะครับ เหลือง ขาวแดงนะครับ ครับ แกะสาย ใส่ปลั๊กนะครับ ตามมาเเราจะต่อกับเข้านี่ครับ กล่อง receiver นะ ก็หมุนนะครับหมุนขวานะครับ เป็นเกลียวนะตัวตัว F-tie นะครับ F-tie ของสายจะเป็นเกลียวนะครับ หมุนเข้าไปครับ แกมมี่ ตัวนี้ก็จะต่อ
วางข้างนอกก็ได้ วางข้างนอกก็ได้เออ
อ่าวางข้างนอกก่อนก็ได้นะพี่ประมาณนี้ครับพี่ก็
เดี๋ยวเก็บเอง
พี่เก็บเองนะครับเดี๋ยวนะ ก็ ต่อสายจะมีปัญหานะครับทีวีรุ่นใหม่นะ รุ่นใหม่นี่จะ บางทีจะต่อไม่ถูกนะครับ มันจะมีเขียนว่าวิดีโออยู่นะครับเนี่ยแจ็คเนี่ย เนี่ย บางทีบางคนก็ต่อไม่ถูกนะครับเนี่ย มันจะมีเขียวทับเหลืองนะครับตัวนี้จะเป็นวิดีโออยู่นะครับ ครับเนี่ยต่อนี้นะครับสีเหลืองนะครับ สีแดงเสียงฝั่งนี้นะครับ audio นะครับ เนี่ย บางทีอาจจะต่อกันไม่ถูกนะครับ เป็นเอ
อืม
วี นะครับ นะครับจะเป็นเป็นเหลืองเขียวนะครับ เพราะว่าใช้กับ component ได้ตอนนี้นะครับ ใช้ ภาพสามเส้นนะครับได้เป็นแดง
ทีนี้มันใช้กับอะไรเนี่ย
อ่ะอันนี้พวก เอช ดี ไง
อืม
ถ้ากล่อง เอช ดี ก็เสียบนี่พี่
ของให้ดีตัวไหน
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ของ เอช ดี เสียบนี่ มีสายเส้นเดียวไง เอช ดี
พวกบอลพวกอะไรเนี่ยเหรอ
เอช ดี อ่าใช่ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ ใช่พวก เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ข้างบนก่อน อ่ะมา อันนี้ก็จะ เสียบกล่องนะครับ ครับประมาณนี้ครับ
ไฟไม่เข้า
ครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กที่ไอ้ปลั๊กทีวีนะครับยังไม่ได้เปิดสวิตช์ครับ เปิดสวิตช์นะครับ
เมียโทรมาแล้วมั้งเมียเอาโทรมาแล้วมั้ง
แป๊บนึงครับ อ่ะรีโมททีวีพี่ กดทีวีนะครับ ทีวีนะครับ SAMSUNG นะครับ ก็ต้องเลือกนะครับกดที่ ตัว เอ วี นะครับ นี่นะครับ เลือก เอ วี นะครับ ครับผมมาแล้วครับ เอ วี ก็ต้องรอเครื่องอัปเดตนะครับ กล่อง จี เอ็ม นะครับ ประมาณนี้นะครับ รออัพจนเสร็จนะครับ เป็นแนวทางนะครับแนวทางให้ อ่าทำไมตรวจสอบสัญญาณนะครับ ทำไมเขาขึ้นตรวจสอบสัญญาณ ก็อัพเป็นจานอะไรมาให้เนี่ย กดอ่าอันนี้ก็ต้องกดปุ่มน้ำเงินนะครับปุ่มน้ำเงิน กดโอเคก่อนนะครับ ก็ไทยคมเนี่ย โอเคครับ อ๋อมาแล้วนะครับ โฟดูนะครับ โอเคช่องสามก็มาแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับก็ขอจบแนวทางการติดตั้งกล่อง จี เอ็ม Gammy นะครับเผื่อจะเป็นแนวทางนะแก่คนประชาชนทั่วไปหรือช่างมือเก่ามือใหม่ในการต่อกับทีวีรุ่นใหม่นะครับของ ทีวี SAMSUNG เขา แอล ซี ดี นะครับ แอล ซี ดี SAMSUNG นะครับ ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวอาจจะต่อไม่ถูกนะครับถ้าไม่นั่น